เวนยธรรมโนปาเย สัพพโสปาระมิง คโต อโมฆวจโนพุทโธ อภิญญายานุสาสโก จินนานุรูปโต จาปี ธัมเมนะวินยัง ปะชัง จินนาคิปาริจริยานัง สัมโพชารหะโย ขินัง ยมาทิตาปริยายัง เทสยันโตมโน หรัง เตโสตาโรวิโมเจสีอเสขายะวิมุต ติยาตเทโวปะปริคายา วินยูนังโสตุมิต ชาตัง ทุกขตาลัคโนปายัง ตังสุตันตังพนา มาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณั งคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาคยายังวิหารติคยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนตรัตระโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเว อาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเว อาทิตังรูปา อาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโส อาทิโตยังปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสังคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเส หิอุปายาเส หิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธา อาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโส อาทิโตยั มปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสาคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสาคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสาคินาโมหะค ขินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิโต โพธาภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโส อาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสากินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโส อาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสากินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏา มิ
เอ วังปัสสัง
ภิกขเวสุตวา อริยสาวกโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานาสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาเนปินิพพินทติคานสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธาเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพิ นทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพระมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวยาการณาสมิงพัญญมาเนตาสภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุ ติ
ภวะโต
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภ วันตุเต
หันธรรมยังอุทิสนาคาทายโย พนามาเสง
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา อาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราชอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามนุสาจะมาชตาเวริกาปิจา สัพเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุขิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปาอังสุลเพเจวตันหุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโม นาโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังลพันตุมา
อันธรรมยังอภินหปัจเวคณปาทังพนามาเส ง
ชาราธัมโมหิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสะโกหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสา มิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะ เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า อาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเป็นของตัว เราทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรายินดีในที่สงัดหรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน ในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลัง